สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขทุกคนเด้อพบพ้อกับบ่าวจอนนี่อีกแล้วพี่น้อง หน้าตาดีมีนางเฮ็ดเฮ็ดกินแซ่บหรือว่าพ่อครัวตัวกลมมันเองมื้อนี้เพิ่นนี่จอนนี่สิมาเฮ็ดอันอ้อมบอนไส้หนังพี่น้องให้มันพ่อกับแม่กินมื้อนี้นะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อตอนนั้นเฮาก็ก่อนอื่นเฮาก็ไปเก็บบอนก่อนบอนตัวนี้ก็ปลูกไว้อันหลังเฮือนนี่แหละพี่น้องไปไปเก็บกันเลยเนาะ โอ้ก็งามงาม โอ้พี่น้องไอ้บอนก็งามงาม แต่ก่อนเต็มเบิดแถวนี้นะเพราะว่าบัดนี้ละอันเป็ดเฮบกินเลยพี่น้อง เพราะว่าเป็นบอนหวานบ่คันได้เป็ดก็เลยกิน เอาไปเฮาก็สิปอกพี่น้องนี่ ปอกแบบนี้ ปอกเอาไปล้างน้ำแล้วก็เอาไปนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ทีนี้จะเอาไปล้างน้ำแล้วก็เอาไปนึ่งพี่น้องส่วนหนังก็สิต้มจนเปื่อยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย บางคนก็เคยเห็นจอนนี่เฮ็ดอยู่เฮือนเจพอลล่าไปแล้วเนาะ แต่พามาเบิ่งเฮ็ดอยู่เฮือนบ้านจอนนี่อีก พี่น้องแต่ก็ขอขอบใจทางเอื้อยนิโคเด้อแล้วก็ ทางเอื้อยๆผู้อยู่ทางอเมริกาพี่น้องเพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้จอนนี่ ไปซื้อเครื่องซื้อข้าวซื้อของไปให้น้องๆนักเรียน แต่ก็ขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อก็ขอให้เอื้อยร่ำรวยก่อนเก่าเด้อ ตอนตอนนี้เอื้อยเพิ่นก็ได้เป็นเอสมใจเพิ่นแล้วเนาะ จังใดก็ขอบใจเพิ่นหลายๆขอให้เพิ่นร่ำรวยขอให้เพิ่นสุขสุขภาพแข็งแรงเด้อ แล้วก็มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดของอัน เอื้อยตุ้มพี่น้องกันว่าตัวนี้ว่าซื้อผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อเป็นอีกคนหนึ่งที่เพิ่น ช่วยกันหั่นแหละพี่น้อง ก็ขอให้เพิ่นอันสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยขอให้เพิ่นได้ร่ำได้รวยก่อนเก่า ก็ขอให้เพิ่นปลอดภัยจากโรคโควิดเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ร่ำรวยเด้อ บางทีมื้ออื่นจอนนี่ก็จะไปเบิ่ง นักเรียนพี่น้องเบิ่งนักเรียนว่ามีเท่าใดเท่าใดเพราะตอนนี้ยอดยังบ่แน่นอนหั้นนะแล้วก็จะไปซื้อของ เป็นชุดนักเรียนบ่บางเทื่อเบิ่งเงินพอหรือบ่ก็ถ้าพอก็จะซื้อชุดนักเรียนแล้วก็ ปึ้มบิ๊กซอนะพี่น้องแล้วก็บานเตะตะกร้อ โอ้ยได้หลายแล้วพี่น้อง แต่สั้นเฮากะไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดต่อไปเลยเนาะว่าจอนนี่สิใส่หยังแน่มีหยังแน่ ไปเบิ่งเฮ็ดกันเลยครับ พี่น้องบอนตัวนี้ก็เอาไปนึ่งไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็สิมาตัดหนังเอาไปต้มพี่น้อง ปกติตัวนี้จะใส่เป็นหนังเค็มบ่เคยใส่เป็นหนังอันแบบนี้จักเทื่ออันนี้น่ะเป็นหนังไร้ขนสิลองใส่ลองเบิ่งพี่น้องสิแซ่บบ่ ปกติเอาหนังเค็มมาเผามาทุบแล้วก็สิเอามาตัดไปต้มพี่น้อง แต่ว่า เทื่อนี้สิแซ่บบ่นี่ลองเบิ่งไปลองเบิ่งนำกัน อ่าไปลักขุดมันด่างเขาบ่ ใหม่เด้อไปลักขุดของเฮานะ พากับคนบ่เข้าพี่น้องเอ้ย
นั่นมัน โอ้ย สวัสดีจ้า
โอ้ยพาคนบ่เข้าไอ้เปิ้นเอ้ยฟันนี่ก็ได้ พากันไปเก็บอีหยัง
กินมะกระดอม
เอามาเบิ่งดูมากระดอม
โอ้ยแต่พอได้แกงอยู่
เบิ่งเอาเบิ่งดู สบายดีไหม
สบายดีลูก
สบายดีไหม สบายดีไหม
สบายดีคน
มากระดอมไปน้องเอ้ยใครเคยกินแกงมะกระดอมปะเพื่อนจะเอาไปแกงเลยนะ ตอนนี้กะตกไฟกับในใต้พี่น้องเอ้ยไก่มอสิมืดแล้วล่ะ กินมันโดหวานอยู่บะ
หวานเลย หวานเลย บอนได้ซุกไอ้นี่
แต่นี่เอาไปแกงไหมเนอะ อันนี้เอาไปแกงเด้อ ขอเด้อ
แกงเกอร์แล้วล่ะ
ขอเด้อ เคยอยู่บะ เอ้า
แม่ นี่ นี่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 
แม่แม่เว้าก็บอกครอบพี่น้องเอ้ย
หลานไส้ล่ะ
สองปีแล้วเว้ายังบ่เป็น มักเยอะๆหน่อยเพิ่นเนาะ
โอ้ยฮ้อน อันนั้นเราใส่อ้อมบอลนะ
อืมนี่ใส่ออมบอน
เป็นกับจื้อแล้วกูนังอันนี้
เอออันนี้มันเป็นหนังจืดไว้เป็นหนังอันอันนี้ เอาสิบจืดแล้วเอาสิเอาไปอันนั้นเลย เอาสิต้มเลย
อืม
ต้มไปเปื่อย
ตาก็ไม่ได้รับ
พาก็ฮอดบ่เข้าพี่น้องเอ้ย
หลานชายมามาเมื่อลงมา
โอ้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  เอาแล้วบ่น้ำฮะบ่
ยังเหรอแม่
เอาแล้วบ่น้ำฮะ เดี๋ยวจะงึกหัว
บ่ได้อาบบ่แม่ลูก
ไปได้แม่เอาไปอาบน้ำฮะ
ไปอาบน้ำค่ะมาลูกไป ไอ้จุนนี่
หกโมงหรือว่าเพิ่นตีกลงแรงแล้วแม่
อืม โอ้
ฝนก็คือสิตกพี่น้องนี่แหละ
ส่งสัญญาณ ไอ บี เอ็ม บ่มีเลย
ฝนตกลงมาแห้งๆแต่แม่น้องให้ปลาลอง ได้ปลาไปขายพี่น้อง
อันรีโมทจานดำมันบ่มี
มีบ่คือมีขายอยู่บ่
เอาซื้ออยู่ง่ายก็มีแล้วก็เลยไปซักยาแล้วเอาเอ็กเลยเอานิดเลย
สักอย่างเลย
ยาน้ำท้องนี่แหละเจ็บท้องต้องสะเอว เข็มหนึ่ง แสนเศร้า มีเป็นยาบ่เพิ่มอะไร
ตัดแล้วจนนี้ก็สิเอาไปต้มพี่น้อง
อืมนางเป็นอยู่เพิ่
กับคนเข้าเก็บมาวันนี้
นี่
อ้อมบอนนี่ก็ใส่อัน มะขามเปียกพี่น้องเพราะว่าให้ส้มๆหน่อยนึงจะได้แซ่บแล้วก็ใส่ หัวข่า ใส่หนังใส่บอนก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
อ้าวกินมาก่อนนี่ ได้หลายบ้านที่นี่เอ้ย
มะกอบ่
อืม
เอามาแต่กันเลย
นี่ได้อยู่นี่แต่แก๊สหนึ่ง
พี่น้องมะกอ คนไทยเอิ้นอีหยังก็เตาลัดบ่นี่พี่น้องแต่ยามนี้มันมันเริ่มห้วยแล้วแหมคันบ่ห้วยสิพาพี่น้องไปเก็บนี่มะกอบ้านอยู่นี่หลายๆ แม่นกัดแล้วบ่เนี่ยเพิ่นเฮานี่ฮะ
บ่หาไม่เพ้อในพากูทุกกูว่ายันมันเน่า ไปย่านมันเน่า
กินมะกอพี่น้องเบิ่งก่อน
แม่ละ เบิ่งก็อร่อยอร่อย
แซ่บพี่น้องเอ้ยมันๆ ตดอยู่เบิดคืนอยู่ดอก น้ำก็ฮ้อนๆแล้วพี่น้องบัดนี้ก็ ใส่หนังออกไปต้มจนเปื่อยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องบัดนี้หนังเขาก็เปื่อยแล้วบัดนี้ก็สิใส่บอนลงไปเด้อบัดนี้ สีก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง บอนนี่ตำแล้วตำใส่กับมะเขือพี่น้อง เพื่อได้แซ่บ จวกลงไป แซ่บแท้แน่นอน อาหารยุคโควิดพี่น้องเอ้ยกินแบบนี้แหละก็ธรรมชาติบ้านเฮา แซ่บคือกันตัวนี้ละมากมาก บัดนี้เราก็ใส่ปลาแดกลงไปเด้อพี่น้อง บ่ต้องใส่ปลาแดกหลายเพราะว่าอันสิเค็มอยู่แล้วหั่นน่ะพี่น้อง หนังอาจจะออกยาซาเค็มๆหน่อยนึง แล้วก็ใส่รสดีเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายก็เปลือง แล้วก็ผงชูรสพี่น้องแป้งนัวนั่นเองแป้งนัวเม็ดใหญ่ๆพอแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เอามะขามมาใส่แล้วกันโอเค เอามะขามใส่พี่น้องจะได้บ่คันคอเด้อมะขามใส่สิให้ออกรสชาติส้มๆหน่อยจักหน่อยสิแซ่บอ้อมบอนต้องขาดมะขามบ่ได้พี่น้องเอ้ยกับหนัง สิเป็นตากินบ่เจ้าว่าแซ่บแท้แน่นอนพี่น้องเอ้ยแซ่บก็ต้องกินบ่แซ่บก็ต้องกินเพราะว่าเฮ็ดแล้วหั้นนะบ่กินบ่มีแนวกิน พี่น้องเป็นตากินบ่อ้อมบอนเฮาเสร็จมาที่เรียบร้อยแล้วเด้อซั้นเราก็ไปกินกันเลยเนาะสบายดีพี่น้องอีกเทื่อนึงเด้อ
สบายดี
สบายดีมาเด้อพี่น้องกินข้าวนี่ปิ้งปลาแห้งปลาคอปลาคอลงลี่หั่นล่ะแล้วก็อ้อมบอน
ว้าวน้องเอ๋ย
แก้วลงแก้วลงขึ้นบอนก็เป็นตอนนี้พี่น้องเอ้ย
กินข้าวอิ่มบ้างลูก
เราอิ่มอย่างเบิ่งอินโทรศัพท์ตอนกินข้าว
ไม่เป็นไรมันไม่ทอดให้
จั่งใดตัวนี้ก็เบิร์ธเดย์เอ้ยอันหยังก็เอ้ยตุ้มบ่คันเว้าชื่อผิดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ
นะ
เขาติดมือ
จะกินส้มได้ เมื่อยมันทีนี้
เข้าติดมือเขาฮะเป็นน้ำจับดินนะบ่
แซ่บอะแซ่บ
เป็นบ่เปื่อยแบบนี้
เห็นไหม
แซ่บพี่น้องเอ้ยกินว่าบ่ว่าหยัง เอฟ ซี ว่ายังยินเสียงปากเบาเอ๊ะได้ยินเสียงปากนั่งอยู่เฮือนยังบ่ปากก็เว้าแล้วพี่น้อง
แซ่บอ่ะ
ข้าวไปกิน แซ่บบ่
แซ่บปะนะ
แซ่บคือบ่ปาก
แซ่บ
แซ่บ พี่น้องปลาคอยามมันลงรีกะ เฮ็ดปลาแห้งไว้ ก็ฮ้องครึมๆกันแล้วฝนสิตกนี่แหละ
ตัวคนไหน
ตกบ่แห้ง
ตกตลอด
อิ่มละ
อืม
กินหรือยา
หมดเลย
เอาน้ำพร้อมกินยามากิน
หมดแล้ว อย่าไม่หมด
เมื่อไร
อืม
เอาอีกบ่น้ำน้ำกิน เอาน้ำพอไป
ไปน้ำให้พ่อไปกิน
ไป
พ่อกินยานะ
แล้วก็
เจาะน้ำพอ
ไปเอา
แซ่บแซ่บว่าพี่น้องเอ้ย
เออน้ำลูกน้ำมาพ่อ
น้ำล้างมือพร้อมกิน เอาละน้ำล้างมือมาให้พ่อนำพร้อมเด้อ
น้ำกินน้ำกินมาก่อนไหมลูก
บอกมาคู่บอกมาไปละ
น้ำกินมาก่อน
แต่อูก็มีบ่ อูก็มา
นี่ เอาน้ำกินมาก่อน ให้พ่อ
ขับรถมือเป็นเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยกินข้าวกันแล้ว
โอ้มาลูกโอ้มา
โอ้
โอ้
โอ้มาพ่อล้างมือ
โทรศัพท์ตั้งไว้ไกลเพื่อพี่น้องจะไม่ได้ยินเสียงคำเลยเนาะ
เอากินต่อไปเลย ไปอีกบ่ลูก กินบ่ อืมกินละลาย ใหญ่ไว
เอ้ยวาสนาเป็นจั่งใดน้อสบายดีบ่น้อช่วงนี้คือว่ามิดแท้คือว่าเงียบแท้ สบายดีอยู่บ่น้อ จั่งใดก็ คิดฮอดเอื้อยเด้อ พี่น้องเพื่อนบ้านจอนนี่ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ จั่งใดก็ขอขอบใจทางเอื้อยนิโคเพิ่นหลายๆที่เพิ่น โอนมาบริจาคให้จอนนี่เป็นตัวแทนไปมอบเครื่องอุปกรณ์การเรียนให้กับ นักเรียนของ น้องนั่นแหละพี่น้องโรงเรียนของทับทิมที่เพิ่นไปเรียนนั่นแหละ จั่งซั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจอนนี่และก็ครอบครัวให้คลิป จะได้มีกำลังใจคลิปให้คลิปต่อๆไปเด้อ สบายดีสวัสดีครับสวัสดีแม่
สบายดี